เอ้ยไปไปไหน
โอ้ ไอ้โอ๊ค
คุณ
ไอ้โอ๊คปองตายเฮ้ยมันกระโดดลงไปมันทำไมไอ้โอ๊คเอ้ยไปรอดไอ้เหี้ยโอ๊ค
มึงอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ๊กมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วโดนพ่อมึงโดนพ่อ
ไอ้ ไอ้เหี้ยโอ๊คเฮ้ย ใครโดนติดวะ
เริ่มจุดเดิมแบบไม่มีโกงนะเราจะไม่โกงนะเราจะไม่ใช้โกงเด็ดขาดเราจะไม่มีการโกงกัน ในเกมนี้
คือต้องมีโกงนะเพื่อน
ไม่มีไม่ต้องมี
ไป let's go
โอ้ยอันนี้กระโดดง่ายๆก็ชิวๆไปเถอะเราเล่นมากี่รอบแล้วเกมเนี้ยฮะ
รอบเดียว
อืมอืมนั่นแหละสวย
เฮ้ย
อืมใครใครใคร
สวยโอ๊กมึงอะแหละมึงอะแหละมึงจะกระโดดติดเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเออ
เฮ้ย
เอ้ย ไป
สาม เฮ้ยยังไม่ทันได้ไปเลย
แล้วนี่แพ้ต่อเพื่อน
ตอนนี้ นี่ไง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 ฝั่งนู้นอ่ะเห็นปะ
โอ้ เว้ยโอ้ยโอ้ยคุณรู้
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เจ๊เด็ก
โอ้ยลูกทีมห้องเงอะ
เนี่ย
เอามึงดึงสิ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไอ้แน็กเออ
ไม่กูกูจะขยับไปดูไงว่ามันมันไปได้อยู่ตรงไหน
ข้างหน้านี่ไงไปเห็นปะ ไปได้ไปได้เนี่ย
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งไป
ไป
โอ้โหโอเค
เฮ้ย
ดึงขึ้นมาดียะตา
โอ้ยแรงงานคนนี้ดึงข้าวมึงขึ้นมาดิ
ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
โอ้พ่อกูตายไปขึ้นมาตีเอ้ย
มึงกระโดด
เอ้ย
จะไปก่อน
สิมึง
ไหน
กระโดดสเปนบาร์ดิรอ
โอ้ย ไป ฮึด นี่โคตรเซียนอ่ะไอ้เซียนจัด เซียนจัด เซียนจัด เซียนจัดโอ้ยเฮ้ยพ่อ
ไป
นั่น
มึง
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นใครบอกเจนจัดนั่นใครบอกเจนจัดนั่น
โอเคยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปสามแล้วหนึ่ง
พวกพวกมึงอะไรล่วงกันไอ้เหี้ย
ไป
โคตรเซียนอ่ะไอ้เซียนจัดเซียนจัด สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งไป
รถ
เฮ้ยไอเดี๋ยวเดี๋ยวใครเฮ้ยมึงไปไหนกันนะเฮ้ยหรอช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้แน็กเลยไอ้แน็กเลย้
โว้ยเอ ย
ไอ้ไม่ต้องอะไรเหี้ยแน็กคนเดียว
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
มึงอ่ะ
มึง
มึงอ่ะ
มึงไงควาย มึงไม่ใช่กูแน่นอน
มึงโอ้โห ยอด
ไป
ยอด
โอ้กูไอ้
เฮ้ยใครวะ
ไอ้เหี้ยโอ๊ก
ไอโอ๊ค
เฮ้ยทุกคนพร้อมไอ้โอ๊กไปไว้ใกล้ดิสามสองหนึ่งโดด
สองหนึ่งโดด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ล่วง
ไอ้เหี้ยโอ๊กพ่อตายโอ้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 ยไปดึงดึงไอ้เหี้ยตัก
โอ้ย แม่งเอ้ย แม่งดึงกูไปด้วยเมื่อกี้
ดึงขึ้นมาสิไอ้เหี้ยโอ้ไอ้ควายคนดึงขึ้นมา
ดึงแล้ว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 กูดึงแล้วกูดึงแล้ว
ควาย ดึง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 โอ้ยเกือบไอ้เหี้ยโอเคทุกคนสามสองหนึ่งไป
สามสองหนึ่ง หนึ่งโดดเฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โอ้มึงตาย
ไอ้โยนอีกแล้ว ไอ้ควายนะอี
กูโดดแล้ว
โดดแล้วพ่อมึงกระโดด
กูโดด
มึงโดดหรือเพื่ออะไร
ไอ้โอ้ไอ้โอ้มึงมึง
ไม่มึงเลือกตัวคนแก่มาเว้ย ไอ้เหี้ย
เกาะเกาะเกาะ สามสองหนึ่งไป
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
ใครวะ
โอ้โหพอกูไปแล้วมันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ดี
เออ ใครว่า
สองหนึ่งโดด
สองหนึ่งโดด
โอ้โหกูเกือบ
นี่ไงเกือบ
ยัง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 
แล้ว
สามสอง
กูเล็ง
อ่ะ
หนึ่ง
ไว้อยู่
สองหนึ่ง
โดด
โดดโอเค
ฮะ
โอ้ยเอาเว้ย
อ่ะ
เย้เหี้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
โดดต่อเลย
ไปดูไปไปไปต่อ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 เลย
เอ้ย
โอ้โหเกือบคุยใครจะไปรู้วะไอ้กระโดดตามจังหวะตัวเองนะฟังกูกระโดดตามจังหวะตัวเองนะสามสอง
อีกแล้วนี่นี่ เออ
หนึ่งไปวิ่ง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 เอาแล้วหนึ่งเอ้ย
ไป
วิ่งวิ่งเฮ้ยกู
ไปเอ้ยไปไหนกันนะเฮ้ยโลเฮ้ยโอ้ยยับแม่
โอเคอันนี้ไม่ให้กะจังหวะเฉยเว้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากไปเลยโดดเลยสามไป ไป โอเคอันนี้ไงต่อโอเคอันนี้เราต้องกัดเราต้องกัดจังหวะไปใจเย็นรอก่อนสามสองหนึ่งไป
ไปเลย
ไปยาวๆเลยนะ
ใจเย็นสามสองหนึ่งไป
ไปเลย
อืมไปเลยของมันเออไอ้คุยโอ้ไอ้ค้วายพ่อตายเหี้ย
เฮ้ย โอ ยยับ เว้ย ไอ้เหี้ย
คนพร้อมสามสองหนึ่ง
<laughs>
ไป เฮ้ยไปโอ้ยใครล่วงใครล่วงใคร
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอา
ล่วงโอ้ยเหี้ย
โอ้
มันไปเลยนะ สาม อืม
อืม
อืมอืม
ดึงดิ
โอ้ย
จะมองหาพ่อมึงเอา
กูเห็นกูทำอะไรเนี่ยกูกด spacebar อยู่เนี่ย
เป็นบาพ่อก็ตัวอีโง่เอางี้เดี๋ยวเรากระโดดไปฝั่งที่มันไม่มีก่อนงั้นเราเริ่มจากตรงนี้
โอเคพร้อมทุกคนพร้อม
เดี๋ยวรอให้มันร่วงก่อนโลกนี้ร่วงเสร็จเรากระโดดเลย สามสองหนึ่งกระโดด
เอ้ยเจ้าไปขวาเอาขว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 า
ขวาขวาขวา
ขวาก่อนขวาไว้ขวาไว้
ไอเฟียมันเป็นสไปเดอร์แมน
เฮ้ยกูติดกูติดเหล็กกูติดเหล็กถอยลงมาถอยลงมาหน่อยดิ
รอรอ
ขวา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 
ไอ้นักกี้มึงลงดิไม่มึงไม่ได้มึงขึ้นมาเนี่ย
รอก่อนรอรอกู
กูขยับไม่ได้กูขยับไม่ได้
ขึ้นไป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  ขวาขวาไปขวาไป หลบหลบซ้ายซ้าย ขวา
โอ
ขวา
เร็วเร็
้ย
ขวาขวา
วเร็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 ว
แม่งมัน
ขวา
ดวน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 
ชีวิตจริงกู
อยู่
รอ
ดวน
อยู่นี่ไปก่อนอยู่นี่ไปก่อนอยู่นี่ไปก่อน
รอ
ขวา
โอ้ยอย่างนี้เพื่อนกูถนัดเลยนะเล่นสไปเดอร์
ซ้าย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 ชิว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 
เดี๋ยวก่อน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 
ชิวชิวชิวชิ
โอ้
ว
ย
ลงมา
เอ้ยกูกูอยู่ข้างล่างสุดอ้าวขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยอยู่กูตายไปตาย
รอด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 
ขวาขวาไปขวาไป ขวาไปขวาไปอีกขวาอีกขวาอีกขวายาว
ขวายาวขวายาว
เฮ้ยตรงไป
ขวาเร็วขวาเร็ว โอ้ย
โอ้โห เฮ้ยลงซ้ายซ้ายมึงมาซ้าย
เร็ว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 
ขวาไปขวาก่อน
โอ้ ย
ไปขวาก่อน
อยู่ข้างล่าง
ตรงตรง
โอ้ ย
ใครติดเหี้ยอะไรกันเนี่ยมึงติดอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
กูลงอีกแล้ว มันหลบไม่ได้ไอ้โอ้หลบดิมึงจะไปไหน
ตรงกลางตรง มึงหลบไปกูมาแล้วมา
ไอ้โอ้
มาอยู่กลางมากูหลวง
เอ้ยโอ้ย เอ้ยรอก่อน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 ไม่ได้
ไปไป
ไปไปไป ล่างล่างเร็วเร็วเร็วโอ้ยรอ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 
หยุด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 
ไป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 
ขวาขวาเบี่ยงขวาเต็มกำลังขวาเต็มกำลัง
ยาวสายยาวสายยาว
ตรงตรงยาวตรงยาว
โอ้ย
โอ้
มันหมดแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ย
ยอมตายเลย
สามสองหนึ่งโดด
เฮ้ยนี่คือ
เพื่อนเราใกล้สิ
รอดรอด
โอเคทุกคนโอเคเราเราเราใจใจเดี๋ยวตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
รอตรงกลางค่อยๆไปนะ
มายืนริมมายืนริมนี้มายืนริมนี้ดิ
ไปทีละนะ สาม สอง หนึ่ง ไป รอด สาม สองหนึ่งไป
โอเคเฮ้ย
นี่คืออะไรวะ
เออนี่คือ
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเหยียบหรอ ขึ้นมาดิ
แล้ว
แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้า
เอาเอาพ่อมึงตาย
พ่อมึงไงได้หี
พ่อ
โอ้
ที่บอกให้มึงไปเหยียบมึงไม่เหยียบ
ยกูจะรู้ไหมดิ
อยู่ตรงนี้ก่อน
เย็ดแม่เอ้ย แล้วมึงไม่บอกกูก็ไม่ใครจะรู้ว่าไอ้เหี้ย เออตรงเนี้ยตรงพอตรงเนี้ยกูพอตรงพอตรงไอ้นี่ขึ้นเลยนี่เลย เอาหนึ่งไป
ไป
ไออีกสักเนี่ยรอบท้ายถ้าตกมาก็พอแล้ว
กูไม่รอกูออก
ออกเหมือนกัน
ไม่ออกอ่ะ
save and quit เลยไปเลยพ่อคุย
เล่น
อยากดูอยากดูแลใกล้ๆเธอมีทุกวันแล้วมีระยะทาง มันกันเอาไว้ ดูแลตัวเอง